สวัสดีครับ สวัสดีพี่นาน่านะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง ไอ้หนุ่มสาบขาวนะครับ วันนี้จะพาพี่ปีนาน่านะครับ มาหาใส่หนูนะครับ ของปีนี้นะครับ โดยกับดักฟ้าผ่านะครับ แบบนี้นะครับอ่า แบบนี้นะครับ ประมาณ สิบหกอันนะครับมาหูว่าจะมีหมายก็หรือว่า จะมี ที่ใส่เยอะก่อนครับสิบหกอันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอากล้องติดไว้หน้าอกนี่นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆด้านหน้าได้รับชมแบบใกล้ชิดเลยครับว่าวิธีการใส่ หาไม้เป็นแบบใดนะครับ ว่าต้องใส่แบบไหนนะครับ ไปมันต้องพูดความนำเพลงครับ ไปหาไม้กันเลยครับผม แต่ผมจะขออนุญาตใส่สาธิตประมาณ หนึ่งสองอันนะครับเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนตียามเลยนะครับ อาจจะเป็นกลางคืนนี่หรือพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว ค่อยค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเคครับผม ครับตอนนี้เราเจอทางแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่จะเป็นทางหนูนะครับ แต่บางหัวมันจะผ่านหรือเปล่านะครับ เนี่ย ทางหนูใหญ่จะประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ลองใส่ดูนะครับ อาจจะมีตัวก็ได้ครับ นะครับเพราะว่ามีเนี่ยครับ มีรอยวิ่งขึ้นนี่นะครับเนาะนั่นแหละครับ กล้องบางหัวจะโฟกัสก่อนครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยดักไว้นี่นะครับ เนี่ยครับมันมาเนี่ยครับเนี่ยครับ เดินมาเนี่ยนะครับ เนี่ย นี่คือรอยหนูใหญ่แน่นอนชัวร์เลยนะครับ เนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม นี่ก็มีทางนะครับ มีทางอยู่นะครับ อืม ทางมานี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดักไว้ ดักไว้ตรงหัวนั่นครับ นี่ก็มาทางนี่นะครับ นี่ครับนี่ทางหนูใหญ่นะครับ โอเค โอเค ดักไว้หนึ่งอันเลยครับ ตรงนี้เขาประดักนะครับเขาประดัก นี่ครับมันจะวิ่งมาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมว่าเขาได้ตัวหรือยังนะครับ เลย ใส่กันนี่เลย แน่นอน ถ้ามาคือเรียบร้อยนะครับ นี่ครับวิธีการใส่ นี่แน่นอนครับนี่นะ แต่ว่ามันจะผ่านมาหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ นี่ครับใส่นี้ไว้ โอเค อืม ใส่ไว้ โอเคครับ โอเค บังน้อยครับทำแบบเป็นธรรมชาติของมันเหมือนเดิมนะครับ นี่โอเคครับ แล้วก็เอา ถุงยางนะครับถุงยาง นี่ครับมันมานี่นะครับดูครับทางเลี่ยมหม่ำครับดูครับ นี่ครับมันมานี่นะครับช่องช่องมานี่นะครับ โอเค ถุงยางมัดไว้ครับกันพลาดกันกันหายนะครับ กันพลาดกันหายนะครับมัดไว้ โอเคเรียบร้อยไปละหนึ่งอันนะครับ ไปไปหาหมายต่อไปครับผม เรียบร้อยครับวิธีใส่ง่ายครับมันต้องมีเหยื่อครับ เดี๋ยวผมจะไปหาต้นต่อของมันจนกว่ามันมากันครับ ทางมันมาทางนี้นะครับ ว่าขุยมันอยู่ไหนไม่รู้เนาะขุยใหญ่ๆ ถ้าเจอขุยจะยังก็มันจะ นี่น้อยนะครับ โอ้ทางเดินครับนี่นี่นี่ นี่ครับหนู หนูเนี่ยมันจะตาม วิ่งไปวิ่งมาตามร่องน้ำนะครับ นี่ครับ มีรอยอยู่ เดี๋ยวไปหาที่ดีๆใส่ครับ ตอนนี้เขาก็เจอแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นทางมานี่นะครับทางวิ่งมานี่นะครับมีขุยอยู่นี่นะครับ นี่เป็นหนูไม้อยู่นะครับ หาช่องใส่กัน หาทางใส่กันนะครับ มีทางไหม โอ้มีรอยกัดเยอะอยู่นะครับ นี่ครับรอยควัดรอยนี่นะครับเนาะ อืม โอ้โห น่าจะมีตัวอยู่ครับ รอยไม้อยู่นะครับรอยกัดรอยอย่างไม้อยู่นะครับนี่ครับ หอยหากินนะครับนี่หอยควัดกินนะครับนี่ครับ มีไม้อยู่นะครับ เนี่ยเราใส่นี่หนึ่งหลังครับ ใส่ด้วยทาง นะครับ นี่ครับรู รูใหญ่มากครับ นะครับ นี่ครับรูมัน มีทางขึ้นไปบนนี่นะครับนี่ครับ นี่ขึ้นไปบนนี่เลย ผมจะเล่นปากหูเลยนะครับ จะเล่นขวางรูเลยนะครับเนอะนี่เลยครับเล่นนี่เลยครับ ออกกระต่ายเข้ากระต่ายนะครับ เล่นปากรูนะครับ ร้อน ร้อนมากครับ ประมาณนี้นะครับ เข้ากระต่ายออกกระต่ายบังไว้ บังไว้บังไว้ มัดไว้หมายไว้เหมือนเดิม กันพลาดนะครับ แต่เยอะเนี่ยเราอาจลืมได้นะครับเราต้อง เอาถุงยางมัดไว้นะครับ ฮ้อนขนาดนักเลยนี่ มันขาดครับผม เฮ้ย นี่ก็เป็นขุยนะครับนี่ครับ ทางขึ้นมาบนนี่เนาะนี่นะครับ เราจะใส่ด้านนี้นะครับขวางนี่นะครับ งูจะได้ก็ เราใส่แบบนี้นะครับนี่ ขวางทางมาเลย ถ้ามันมาจากข้างบนก็โดน ขึ้นจากข้างล่างไปก็โดนนะครับ นี่เลย ก็โดนขึ้นก็โดนครับ ขึ้น ก้านคอเลยครับ โอเค หมายเหมือนเดิมนะครับ ถุงยางครับลืมมาได้นะครับ ถ้ากลางคืนผม ไม่ได้ไปไหนก็จะจะมายามอยู่นะครับ โอเค ไปดูใหม่ต่อไปครับ ครับตอนนี้เรามาเจอ เจอขุยแล้วนะครับขุยไหม้เลยนะครับนี่ครับ ขุยใหม่ๆนะครับนี่ครับ เราจะเล่นหน้าขุยเลยบ่ ไปดูทางมันนะครับถ้ามีทางใส่ทางนะครับ ใส่ทางนี่จะโอเคกว่าครับ อืม นี่มีรูนะครับรู นี่เป็นรูบอยรูนี่นะ มีนี่รูนะครับ ไม่รู้คนได้ไปหรือยัง เดี๋ยวจะใส่ตรงใดดี ใส่นี่น่ารู้เลยบ่ หาดีๆนะครับ หน้าหูละ หม้อไถไถไม้เนาะ หน้าขุยนี่มัน หน้าขุยนี่อีกทีนึง หน้าขุยแล้ว หน้าขุยเลย น้องหน้าขุยมันเลย ออกกระโดนเนี่ย ออกกระตับ เข้าตับ เลย ปกไว้เฮีย ไว้ปกไว้ปกไว้ โอเค นะครับก็ตอนนี้ก็ ใส่เซ็ตไปที่เรียบร้อยนะครับผม ห้องนะครับสิบ สิบหกหลังนะครับ ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับมันผูกนี่ถ้าว่าวันนี้คืนนี้นะครับผมผมมันก็จะมาใจนะครับ ขึ้นไปปีหน้านะครับพอนะครับแล้วก็ถ้าว่า ว่างแต่แต่นะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม วันนี้ก็ไปปีหน้าไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับผมพอยังคนตาเลเนาะกล้องหน้านี่ <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ มาพบกับอีกเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ จะมืดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะครับ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศที่เชียงรายนะครับนอกก็จะมีหมอกนะครับ ก็จะหนาวขนาดนั้นนะครับ ผมแต่คืนว่าจะมาแล้วครับบ่ไหวนะครับพอดี เหนื่อยเกินนะครับโอเคนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ โอเค ไปเอาไปยามกันรอบแรกเลยครับผม มาลุ้นกันว่าจะมาก็ครับผม ไปลุยกันเลยครับ ลุยกันรอบแรกครับหลังแรกก่อน หลังแรกก็ใกล้ๆนี่นะครับ หลังแรกอาจจะมาทำงานดูไกลๆละ ดูจากทรงแล้ว ดูเหมือนเดิม <laughs> เกิ้งเงงเหมือนเดิมครับ <laughs> ลั่นครับ โอเค หลังแรกบลั่นนะครับเนอะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันนะครับ มาลั่นนะครับมาทำงานนะครับ ไม่ทำงานครับ ก่อนเก็บก่อน โอเคไป หลังต่อไปครับ หลังต่อไป หลังต่อไปก็ใกล้ๆนี่นะครับ ใส่ในห้องเหมียงครับห้องน้ำครับ หลังแรกหลังสองเป็นในห้องครับ มาทำงานทำแล้วครับทำก็ ทำหรือมาทำ มาทำงานเลยอะ ทำงานเลยอะ เหมือนเดิมนะครับมาทำงาน ยังรุ่นกันเลยเลยครับ สิบหกอันครับ ไป เลยครับผม เอ๊ะมันนี่มีก็หา มันนี่ได้ใช้ก็หา เอ๊ะ นี่แบบมีเนาะ เดี๋ยวไปดูคันหน้าก่อน อุ้ยหนาว สุดยอดเลยอะ นี่เอาใส่ ก็แปดอันนะครับ เอาเก็บมาแล้วสองเนาะ ขนาดมัดแล้วนะ ยังดู เขาก็กลัวเป็นได้ไปแล้วเนาะหมายนี่เนาะ เอาใส่ขี้เก่าขี้เดิมมัน นี่ก็มาทำงานนะมะ โอ้ยมันไปทางใดอันมันเกี่ยวทางใดอัน ผมมันนี่ เอออันนี้มันรอดไปเหรอ สี่อันครับ ไม่ทำงานครับ อุ้ยหนาว ไหวครับไหวไหนมา มาทำงานเลยอะ สี่อัน ไปต่อไป เอ๊ะเนาะ สี่อัน หมายหมดละ ไว้ไหนแหมพองเนาะ อือ ก็ลืมเอาไว้ไหนนี่นะเนอะเดี๋ยวไปค้นดูดีๆกันนะครับเนอะ มาดูนะครับ ตอนนี้จะมีตัวก็ นี่มีมีดินนะครับมีดินนะครับ นี่ครับมีนะครับโอ้โหติดอยู่ นี่ นี่ มีตัวอยู่นะครับนี่นะครับยังมาตายแล้วนะครับ นี่ นะครับมีตัวอยู่ครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนอะ ขออนุญาตนะครับ โดนขานะครับ นะครับโดนขาครับ โดนขาครับผม ทีนี้กับดักหายมันนี่ หายหนึ่งอันนั่นนี่ ใส่ตรงนี้ก่อน ตัวตัวนี้เป็นเลือดใส่นี่ก่อน หนึ่ง ห้า ตัวนี้กับดักมีห้าหก ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก หกเป็นหนึ่งสอง ดักหายเลยตัวนี้นะ โอเคครับหลังต่อไป เราก็ไปข้างเนี่ยหลังต่อไปเนาะ นี่นะทำงานก็ ลั่นครับแต่บัดได้ครับนี่ครับ ลั่นเป่า โอ้ลั่นลั่นอยู่นะครับ ลั่นแต่บัดได้หนูครับ โอ้ โอ้ ลั่นอยู่นะครับ เอาละ น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บมือใหม่ เออผมสองหลังอยู่ ห้องน้ำครับจำได้ละ อยู่แถวเนี้ยก็ นี่มัดไว้ หลังสุดท้ายครับ มีตัวครับผมนี่ครับ โลกหาในกระบอกมีนะครับแต่อยู่นี่นะครับเนี่ยครับที่ผมมัดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มาตายนะครับน่าจะโดน หางนะครับ ขออนุญาตครับเนอะ เก็บเอาหนูก่อน น่าจะโดนหางนะครับ เยี่ยวยังได้อยู่นะครับ ต้นหางครับ ตัวบักกักตัวใหญ่ๆเลยครับโต นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ สุดยอดครับ <laughs> ได้เลยครับหมานติดแข้งแล้วอันนี้ก็ติดแข้งนะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับเนอะ นี่เอาแปดหลังเนี่ยหายอ่ะเดี๋ยวอี้อ่ะ แต่มาบ่มอยู่นี่เนาะ โอเคครับ หมายแรกได้สองตัว เดี๋ยวยังอีกแปดหลังนะครับ ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับมาแล้วครับมาแล้วครับสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวครับผม ไปลุยต่อไป เอาตอนนี้มาดูอีกโซนหนึ่งนะครับตะกี้โซนเมื่อกี้แปดอันเนาะได้สองตัวนะครับ อันนี้มาแถวโซนใหม่นะครับเนาะ โอ้ยไหนนี่จำเขาได้ละเออนี่ มาหรือเปล่า นี่ไม่ได้มัดไว้นะครับพอดีคนใส่เยอะ โอ้ อยู่เหมือนเดิมนะครับมาลั่นนะครับ เดี๋ยวอยากเก็บก่อนนะครับเนอะ ไม่ลั่นครับ ไม่ลั่นแล้วก็ไม่ได้ครับ <coughs> เจ็ดหลัง คนใส่เยอะนะครับเมื่อกี้ก็สวนทางครับคนใส่หนูกันเขาก็ได้กันดูนะครับ ไปไปต่อ ว่าละส่วนกระทบโลกไปละโอ้ เหมือนเดิมครับ มาทำงาน สองหลังครับที่นี่นะครับ นี่ก็รู้ออกนี่ใหม่ๆนะครับ ทำงาน ไม่ทำงานเลยสาบ อันนี้เนาะ ไม่ทำงานก็ ก็มาทำงาน โอ้ย โอ้หมายมันนี่มาใครท่านี่ มาท่ามาท่า โอเค เฮ้ย งานบอ หายไหนนี่ หายไปไหนนี่ หายไปไหนนี่ เออ นี่ว่า เออ เออ นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับมาอีกแล้ว ดึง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  ดึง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 ได้แล้วครับผม ได้แล้ว โอ้นึกว่าจะมาได้แล้ว อืมตัวก็มองงามครับ มองงาม หนูลูกหนูเท้านะครับโอเคครับผม อีกสองอันนะครับ เออ เออนี่ นี่แหละ ไป หลังต่อไปอีกสองหลัง สองหลังอยู่ใกล้นี่ ไปเลย ฮ่า โอ้ยฮ้อน เป็นวัดย้อนใส่หนูนั่นนี่เป็นเจ้า นี่เขาก็ เอาบังๆไว้ครับเขาไม่ได้มัดไว้ นี่นะครับ ลืมไปละ นี่นะ ดูหนูของเรา โอ้นี่มาทำงานครับดู รูนี่มาออกนะครับเนาะ โอ้เหมาะนะครับโอ้ ลูกขุยเนาะออกลูกขุย ไปดูลูกขุยกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวอยากดูขุยกัน คุยมาทำงาน โซนนี้ได้หนูตัวเดียวมาเลยค่ะ ทำงานครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปปิดคลิปที่รถนะครับเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับสิบหกหลังนะครับ ค่อยถึงเป้านะครับเขากำหนดไว้ก้าว่าจะได้สัก ห้าหกตัวเองนะครับแต่ว่ามัน มาถึงเป้านะครับถือว่าเขา ยังหาไม้ ดีๆยังไม่มีเลยนะครับ แต่ตีไซนะมันก็หม้อนะครับไอ้อย่างก็ไม่มัดขุยไม่นะครับ แต่มันอาจจะบ่ออกก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาอาจจะเปลี่ยนกับดักไม้แบบ วงกลมนะครับแล้วก็แบบมีเหยื่อนะครับ ถ้าจะอันนี้หนูมันจะมาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูน้อยหนูใหญ่นะครับแต่เราต้อง ต้องแบบว่า ยามมันๆนะครับมันถึงจะได้นะครับ อ่ะวันนี้เราก็ได้สามตัว เนาะสามตัวก็ถือว่า ตัวใหญ่นะครับเออรอดตายไปอยู่ตัวใหญ่เนาะนี่ก็คือ หนูเท้านะครับ ลูกมันนะครับเนาะ นี่ครับโอเคอยู่นะครับตัวนี้ก็ใหญ่ละนะครับ นี่ครับ ตายเนาะได้ตอนเจ้านี่นะครับ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าขอแก้มือใหม่นะครับว่า อย่างน้อยต้องได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวแก้มือใหม่นะครับ วันนี้จะได้ก็ขอลาพี่ๆน้าๆไปก่อนนะครับจะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเนอะแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ พี่ๆน้าๆนี่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับเนอะช่องไอ้หนุ่มสาบขาวนะครับ ที่ทำมาเพื่อสร้างความบันเทิงให้พี่น้าๆครับเรื่อง ทำมาหากินนะครับเกี่ยวกับทำอาหารนะครับเนอะ เอาวันนี้ก็ขอลาพี่น้าๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ